ผมไม่ได้พอกันโดนนะครับ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาอาปีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มามาจากคอกเดียวกันนะอาปีเนาะ
แม่นครับ
ตัวตัวน้อยหลายปันไดครับอาปี
ตัวน้อยผมเปิดไปเท่าเก้าหาร้อย
สาวเก้าห้าร้อย
แม่น
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่หาที่มาครับ
ห้าสิบห้านะครับตัวน้อยสาวเก้าสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แพ็คครัวพิเศษให้เลย
ครับผม
อันแพ็ค
บานนี้ตัวน้อยลูกเต้าเล่าไผ่
ลูกจัมโบ้
ลูกจัมโบ้
ของเสียตู่ครับแม่น
โอ้หมอดากง่ายๆนั่นนะลูกจัมโบ้
แม่น จัมโบ้ของ
ครับผม
นี่นะ แม่มันผมนำไปเขาแสนเจ็ด เขาเดี๋ยวสองแสนตอนมานี่นี่ไว้ครับ
ผมให้เบิ้งไทยไทยกลมผมมักแห้งจัมโบ้เนาะไทยมันงาม
เขาจะเออ เขาเดี๋ยวสองแสน จัมโบ้ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทบ่ทันต่อ
จัมโบ้แมน
อายุประมาณจักเดือนอะพี่
เจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับในใบมันแมน
เจ็ดแปดเดือน เจ็ดเขามาให้พร้อมเนาะ
แมนเห็ดเขากับผมเองเลย
ครับผม
มามาเห็ดเลย
อืมอาอาปีเฮ็ดเฮ็ดเอง
แมนมาเห็ดอยู่กับผมเองเลยเขา
อาเฮ็ดเองเฮือนให้หมอมาเฮ็ดเออ
บอกว่าจ้างผมเห็ดอยู่
ครับผม
มาเห็ดอยู่คอกผมเอง
อืม ลูกจัมโบ้
จัมโบ้
ถ่ายมันไหม
ครับวัวหน่อยพันสัตว์ดอกอีกประมาณจะสามสี่เดือนยังที่เป็นตะเบิงครับวัวหน่อยรุ่นนี้
ครับผม บัดนี้ตัวแม่ตัวแม่ท้องพอได้อาปี
ท้องครับสามหนึ่งไว้ครับ
อ๋อท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
ราคาห้องเนี่ยอ่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน
อ่าหมื่นห้าพันรับประกันท้อง
ก็ได้อีกคือหนึ่ง
มีร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับย้อนแสงน้อยหนึ่ง
งานร้อยที่สามอยู่ดอกสูสีร้อยที่สิบร้อยที่สามอยู่
ประมาณเจ็ดเดือนท้องเจ็ดเดือน
ที่เขาเจ็ดเดือนแล้วครับ
อืม
หกเจ็ดเดือนเข้าไปแล้ว
เค เอฟ สามหนึ่ง
แมนครับได้ครับสามหนึ่งไว้ ไปหลอดครบ
โอเค ทีมงานแฮปปี้ฟาร์มนะครับเมื่อกี้ก็มีพี่น้องมาถ่ายแล้ว ผมมุมนี่สีสันใกล้เคียงความจริงนะครับ
ต้นดากคนเนี้ย
อืม <laughs> มักแต่มักแต่ความเชื่องนี่แหละงัวเจ้า ครับสีสันมุมนี่ใกล้เคียงความจริงนะครับทีมงานแฮปปี้ฟาร์ม แฮปปี้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องเอาเนี่ย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้า
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอา
ครับ
โอ้ลูกจัมโบ้
เป็นจะซื้อเก็บของนอกพวก
อืม ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซีแปดนะครับวันนี้ป้าพี่ป้าน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ด ทีมงานบ้านน้องแค้นพอดีนะครับอาจารย์ท้ายเนี่ยมาอยู่สวัสดีครับ สถานะ ผสม
สมได้สิบหกมือครับ
อืมผสมพอได้ไปถ่ายพี่น้องมาอยู่
สมตัว
ผสมตัวราคาห้อง
เก้าแปดครับ
เก้าแปด
สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพันนะครับทีมงานปทุมรัฐบ้านเฮานะครับแม่นี่มี ร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบอุ้ย <laughs> ตกใจเบิด แม่สาวบอกว่าอยู่ แม่สาวเพิ่งผสม ขาบ่ตกบ่ถอนนะ โอ้ <laughs> สิบหกวัน ผ่านพี่น้องเอาไปผสมไหมราคาเบียดเบียดเนื้อไปเลย ข้างหน้าครับผมมุมนี้สีสันใกล้เคียงความจริงนะครับ ตัวน้ำอาพงเนี่ยอายุ
เจ็ดครับ
ฮะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
หมื่นเจ็ดพัน
นี่อาพี่น้องงบหน่อยทุนหน่อย ทั้งสื่อทั้งขายอาพงไปเบิ้งยุคขอกนะ เปลี่ยนตืมก็ได้
ขายให้คุณประเบียดตัวนี้
นะ บางว่าผมโตบักไงเนาะ กับผมทีมงานอาพงนะครับมาอายุ ราคาหมื่นเจ็ดพี่น้องเอ้ย สวยหนึ่ง สาวนะครับไอ้อายุผมขอเบอร์ฝากไว้แม่พี่น้องนะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
ศูนย์หกเก้าหนึ่ง
ครับผมศูนย์หกเก้าหนึ่งนะครับ นี่ครับเบอร์ทีมเสียขวาจากโตเนี่ยเด้ออาพงหันหลังนะหันหน้าก็ได้หันหลังนี่ครับทีมงานหอยอยู่ <laughs> โอ้ย อามีสวัสดีครับ
ดีครับ
กับผมผมอยากแม่ลูกว่า ราคาห้อง
สี่หมื่นสองพันครับอาจารย์
สี่หมื่นสอง
เนี่ยกระเทิงนี่
ครับผม ลูกลูกผู้ให้ลูกแม่ครับอามี
แม่ลูกแม่อาจารย์
แม่ท้องที่เคหาเจ็ดเก้า
ยังยังนี่อาจารย์ แม่แม่หาเจ็ดเก้านะ
เดี๋ยว ตัวแม่มันบ่
แม่
แม่บัดนี้ อามีแยกลูกมันบ่
บ่ครับ
บ่ทันแยกสี่หมื่นสองพี่น้องยกกูไปโหลดนะ ได้ผสมได้จังมือหรออ่ะ
โอ้เดือนอาจารย์เหมือนกันนะ
สิบเก้ามกรา กับผมปกติพอนี่บ่อ๋อ ที เค ห้าเจ็ดเก้าซิโก้ อ๋อบุญน้อมฟาร์มนะครับบ่บ่แมนอีกตัวหนึ่งที่ผมบา ตัวนี้ซิโก้ของบุญน้อมฟาร์มนะครับ ตัวนี้สวยๆ อามีลอง ลองถิกลูกมันออกมาเบิ่งนี่เบิ่ง
ลำดี
มันย้อนแสงน้อยหนึ่งแต่ว่า
สีมันมีดังมันไม่เปรี้ยวนะ
ครับสี่หมื่นสองเลยติ โอ้สาวอ่อนว่า มีธนาคารให้ได้กู้วะเนี่ย เอา เอาไปไว้จากสิบโคมนะอามีนะ ฝากมาเอาเนอะ <laughs> สิบโคมก็สิตกอยู่ประมาณสี่แสนสอง สี่
พฤษภามิถุนานี่
โอ้
จะขึ้นออกว่าฝนตกมานี่หญ้าปุ้ง
โอ้ดีอาจารย์โอ้ดี
สวยๆเลยนะครับ
สี่สองได้สาม
มุมกล้องผมมันมันมันหย่อนแสงแน่น้อยหนึ่ง นี่ ซื้อสองเอาไปลุ้นสามเลย ตัวนั่นเดี๋ยวอ่ะตัวแม่จ๋า
ตัวนี้สองหมื่นหกอาจารย์สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหก
มันถึงมันเวลาไหม
ครับ สองหมื่นหกตื้มอีกหมื่นหก ตื้มอีกหมื่นหก ดึกมันแม่ลูกโลดกันแม่นผมนะ คันเอาแม่สาวไปก็ทุนหน่อยอยู่แต่ว่าสิเลี้ยงอีกโดนแม่นี่ก็สิมีร้อยเกือบร้อยสี่สิบบวกเด้สูง เจ้าไปเฮ็ดจังไดเอามาจากคอกเพิ่นนี่สี่หมื่นสองมาหอดตลาดนี่ ตกตัวละสองหมื่นเอ็ดหนึ่งแต่อันนี้นี่
สองหมื่นเนี่ย
อืม
สองหมื่นกว่าเฉลี่ยไปนี่ละ
ครับผม สวยๆเลยเอาอามีผมขอเบอร์โทรฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดเก้าโอ้
ห้า
ศูนย์แปดห้าสี่เจ็ด
ศูนย์แปดห้าสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดสามโอ้ยหนึ่งสี่ครับอาจารย์
ห้าเจ็ดสาม ครับผมขอบคุณหลายๆนะอามีครับ
ครับผม
ไต่โฮมสำสาเตียงหน้านะครับ เข้ามาเลยพี่น้อง หมักแห้งโคมนี่สี่หมื่นสอง ครับผม ให้พี่น้องทายราคาเบิ่งนะครับนับหนึ่ง นับสอง นับสาม พี่รถสวัสดีครับห้องหลายปันไดไง
ไอ้คู่นี่ห้องสี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่น
ต่อได้ค่ะ
คู่นั่นกับสี่หมื่น
คู่นั้นนั่นสามพ่อพ่อทีค่ะ คู่นั้นสามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดตกตัวละหมื่นเก้าตั้งกันแค่สี
ค่ะ ค่ะ
ครับผม พี่รถว่าอาจารย์มาเอาไว้นี่นี่ตัวละสองหมื่น สองหมื่นนี่เพิ่นห้องไว้ให้ต่อเด้อพี่น้อง พี่น้องต่อเด้อเวลาถึงว่าน้ำในหอยเห็นว่าพี่รถ
แมนค่ะต้องต่อค่ะ
ตัวตัวนี้อาจสีทองแม่นบ่เอ้ย
แมนค่ะ สงสัยอาจจะท้อง
สงสัยนะครับเพราะว่างัวยกคอกมาแล้วพี่ พี่รถพี่ออดก็เอาออกมาจากคอกเลยนะครับ
ค่ะ
มีร้อยสี่สิบบวกอยู่เด้อเนาะเอ้ยเนาะ
ค่ะ
สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเป็นแม่สาวอุ้ยโทษโทษครับปะ ครับ สองหมื่นคู่นี้สี่หมื่น
ผู้ใหญ่บุญโฮมครับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บุญโฮมน่ะเอาไปกินประกาศแล้วก็ ไปเอาสัญญาซื้อขายอยู่หน้าคอกได้เด้อ
พี่วัด ใส่ยังชีต้องเอาไปสมห้อง
เอาเสียบานแท่งโพชัยเนี่ยเสียบานแท่งโพชัย
มีมีคนว่าเจ้าหลงค่าล้มข่อยไปสมห้องได้จังใดวะท่าน
เอาเสียบานแท่งโพชัยน่ะ
เดี๋ยวไปอยู่
เอามากองด้วยกันแล้วท่านเวลา
นี่ครับคู่นี้นะครับ สี่หมื่นห้องไว้ให้ต่อ
จับได้ได้ได้
ครับนี่ลูกได้คำได้
เอา
ครับ
คู่นี่สามสิบแปดกับต่อได้หลายเลย
สามสิบแปดเป็นแม่สาวเบิร์ดนะพี่ออนนะ เป็นแม่สาวความผสม เอามือกี่โคมอยู่นะครับ ตกตัวละหมื่นเก้า ผมแม่นั่นมีร้อยสี่สิบบวกเลยนะครับแม่นี่ก็จิตประมาณร้อยสามสิบห้าบวก ครับผมบางเทีย มันเข่าหลังกล้องว่าได้นะครับ ใจเย็นๆ ทีมงานพี่วัดพี่รถ มีทุกไซส์ทุกราคานะครับ เป็นสมัยงัว ผูแพงๆนะครับเพิ่นซื้อไปขุนเลยเด้นี่ ขุนติด ขันบ่ขึ้นกะตีเป็นเนื้อไปกะเบียดเบียดเนื้อแล้วเนาะพี่วัดนี่เนาะ
ตีเบียดเบียดเนื้อมากเลย
ครับ
ว่าเลี้ยงมันเป็นว่าเนื้อมันเหมือน
อืม เป็นว่าตีตีเนื้อไปเบิดเลยทั้งตัวผู้ตัวแม่ ครับผมสำหรับพี่น้องนะครับทั้งคู่นี่ก็แต่ก่อนก็สิปลาไปแสนกว่าบ่หลุดตัวละสองหมื่นห้าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเจ็ดหมื่นแปดเนาะคร่าวๆว่าท่านต่อเป่ามาเอานะครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ออสผมขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ทั้งสื่อทั้งขาย
ครับผม
ทุกใช้ทุกราคา
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับต่อรองกันได้ครับ
พ่อเมาสวัสดีครับเหลือเท่าไหร่พ่อเมา
ตัวแม่ลูกนี่หมื่นสามพัน
แม่บาทเนี่ยลูกตัวผู้ตัวเมีย
ลูกตัวผู้ โอ้ยสมัยขายยาเทวดาเอ้ยรัฐบาล ตัว
พ่อเมาก็เอาใจคนงมหน่อยคือกันนะครับหมื่นสามพันบาท โอ้อีพ่ออีพ่อ จะเหลือตนคนเลี้ยงว่านะครับพ่อแม่พี่น้องนี่มาหาตลาดหมื่นสองตัว ตัวผู้นั้นแหละพ่อทีมงานพ่อเมา
ตัวผู้นี่ว่าหมื่นสองพัน
หมื่นสอง หมื่นสองได้ตัวผู้ตัวเดียวแต่หมื่นสองได้
พันครับ
ผู้กับเมีย
เน่า
แต่ตัวเดียวหาพัน
เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกไป
เออถ้าทั้งแม่ทั้งลูกหมื่นสองแม่ แต่ ชุดนี้สองหมื่นสี่แล้วป่ะ ชุดนี้ ตัว
อันนั้น
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่แม่ลูก
แม่ลูกใหญ่เท่าไหร่ป้าเมา
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เจ็ดเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพัน
ลูกตัวแม่อีก
ลูกตัวเมีย ครับ ชุดนี้โครงสร้างใหญ่นะครับพ่อเมามาฝากพ่อแม่ พ่อแตนไม่เห็นมาเลยพ่อเมาช่วงนี้
เพราะว่าตะเต้นมันยังไง
อ๋อไม่เตี้ย
รถไม่มีใครอะไรนะ
อืม ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันนะครับสองหมื่นเจ็ด
ที่ไหนครับ
สวยๆเลยพ่อเมา
โอ้มีแต่สวยๆขายเลยขายได้สี่ห้าตัว
สำหรับสายชาโลเล่นะครับพี่น้อง อืมเอาตัวผู้ก็มีอยู่
นี้
ตัวพี่พ่อตัวผู้พ่อก็เอาเข้ามาเรื่อยๆอยู่
ครับขายเมื่อคืนหมดไปหาตัวหกตัวเลย
ครับผม โอ้ โอ้แสดงว่าเริ่มเริ่มเริ่มมีคนซื้อแล้ว พอได้ซื้อได้ขายอยู่ใช่ไหมพ่อ
ครับมันพอได้ขายอยู่แต่ราคามัน
อืม อืมก็
ซื้อได้ถูกก็ขายอย่างนั้นแหละมันไม่เหมือนที่นั่นดอก
ครับผม ครับเอาใจคนงบหน่อยนะครับสำหรับสายชาโลเล่
นี่นี่นี่ผมขายหมื่นพันเอง
อืม
ตัวตุกขยันน้อยนะใหญ่
ตอนนี้พ่อเมาขายไปเรียบร้อยหมื่นหนึ่งพันบาท สวยๆเลยพ่อเมาชุดนี้วันนี้นะครับ
ตัวใหญ่แต่ก่อนมันหลักสามหมื่น
ครับผม ชุดนี้ถูกๆนะครับอยู่ข้างๆพ่อเนกนะครับถามหาพ่อเมาได้นะครับอยู่ไกลๆกันทีมงานหลักปักดีฟาร์มพ่อเมาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องหน่อย้
โอ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สองหกห้า
สองหกห้า
สี่แปดสี่หก
ครับผมขอบคุณมากๆครับพ่อ สองหมื่นเจ็ดพันนะครับ
ใครต้องการแม่ลูกเลยชาโลเล่นี่
ชาโลเล่ทีมงานหลักปักดีฟาร์มนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
นี่แท้ครับของแท้ ขนตาขาวหางขาว
เล่กับพ่อเล่นะนะ
ผม
เพราะว่า
เท้ากว่าคนเหรอครับ
เศร้าเจ็ด
หมื่นหมื่นเจ็ดนี่ครับ
เอาหมื่นเจ็ดว่าสมัยก่อนนี่เศร้าเจ็ดนี่บ่หลุดนี่สมัยพวกผมมาเอาน้ำพ่อเมาไปขุนนี่
ครับ
ทุกมือเหลือสิบเจ็ดนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
พี่น้องมักก็เขามาต่อรองได้ลงรถได้อีก
ของแล้ว ครับผมเดี๋ยวผมตัดต่อให้พี่น้องเบิ้งอีกนะครับชาโลเล่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ทีมงานรักภักดีฟาร์มนะครับ
แท้ของแท้ ของผสม
อายุความเข้าผสมแล้วนะครับชาโลเล่ โดนๆนะครับช่วงนี้ว่าใครเข้ามาหลาย นี่ให้เห็นได้นะครับ
เล่ว่ามันเล่ปลอมเนี่ยครับเล่แท้
<laughs> เตะแท้เลย
ของแท้ เมื่อเจ็ดกับต่อรองได้
เหลือหลายเป็นไหนครับอาลีนี่
หมื่นแปดพันห้า
หนึ่งหมื่นแปดพันห้า
ครับถือครับบอกว่า
อ
ว่ารถหมดไหมครับ
ืม <laughs> อื อาทิตย์ที่แล้ว บ่ สำบายนะครับเลยเลยบ่ได้มาอาทิตย์นี้ถือลงอีกพี่น้องอาลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้มายักโตมือนี่
ว่ามาสองสามตัวยังตัวหนึ่งครับ
ครับผม
ขายไปแล้วครับขายไปแล้ว
เหลือหมื่นแปดนะ
ครับเงินแปดห้าร้อย
อืมพี่น้อง ถามมาถือบอนะครับผมมาถือแง่งอยู่จำนี่หมื่นแปด
ผู้เป็นตัวนี้ผมคนมาเจ็ดพันหา
ครับครับ นี่แหละผมบอกว่า
เมียผมว่ามันหมื่นเจ็ดหูหนวกคักเจ็ดพันห้าไม่ใช่เจ้า
เออ
หมื่นเจ็ดพันห้า
ว่านั่น
หมื่นเจ็ดพันห้า
เออข้อยก็ได้ยินว่าหมื่นเจ็ดเด้มันสิได้จังไดงัว
เด้ โอ้เจ็ดพัน
บ่บ่บ่มีดอกอ่า
เจ็ดพันปานนี้คือเขาลุกเอาหมด
คุณ น้อยๆทางพุ่น ห้าพันสีขาวก้อยแมน <laughs> ครับผมบางแต่พี่น้องเขามาใหม่นะครับเออเพิ่นบอกแต่ปลายพี่น้องถามต้นมันน้ำนะครับตัวนี้หมื่น หมื่นเท่าใดก็
แปดพันห้า
หมื่นแปดพันห้า
ราคาต่อรองได้เหรอ
ครับผมนี่ทีมงานอาลีนะครับย่างตัวหนึ่ง
ถามว่าปีกว่า
ปีกว่ากว่า ไปใช้หญ้าไว้นะครับมีมีสิทธิ์ขึ้นละมีรอลุ่นขึ้นแล้วนะครับ ดันเข้ามาข้างในนะครับอาลีก็สิอยู่ทีมงานแถว พออเนกนี่นะครับ
ต้นอยู่ค่ะ
กับต้นยูคาใหญ่ไอ้ต้นยางใหญ่ต้นยูคาใหญ่นี่แหละอาลีผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ห้าห้าสองสี่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอา
ครับ
สิบแปดห้าร้อยนะครับห้องไว้ให้ต่อ ครับผมอาทิตย์นี้แห้งจะถือแห้งนะครับพี่น้องกัน กับว่าไฟเขามาซื้อหลายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ตลาดซื้อขายโคกระบือทุกเช้าวันเสาร์นะครับถนนเลี่ยงเมือง ระหว่างแยกยาโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับ สำหรับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าสนามหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับ